สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีแค็ปหน้าจอนะคะหรือบันทึกภาพหน้าจอของโทรศัพท์ Sony Xperia 5 Mark II นะคะ ก็ <clears throat> วิธี บันทึกหน้าจอเนี่ยอาจจะต่างจากของ บางประเทศนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้ก็คือซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เขาจะไม่มี ปุ่มข้างบนนี้นะคะ เห็นบางประเทศจะวิธีแค็ปหน้าจอก็คือกดปุ่มตรงนี้กับ ตรงนี้พร้อมกันใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่นะแล้วที่ซื้อมาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีปุ่มตรงนี้นะคะ ก็เลย งงว่าต้องทำยังไง แต่ว่าปรากฏว่าก็ หาวิธีได้แล้วนะคะ พอดีไปกดเจอตรงนี้นะคะ ก็วิธีก็ นี่นะคะ ถ้ารุ่นไหนไม่มีตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมี สี่ปุ่มนี้นะคะ ข้างบนไม่มีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง เสียบหูฟังธรรมดานะคะ ก็เรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ก็ให้เรากดปุ่มที่สองนะคะ ข้างด้านข้างเนี่ยจะมีสี่ปุ่มใช่ไหมคะเราก็กดปุ่มที่สองนะคะ กดปุ่มแช่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะโชว์ขึ้นมามีสามปุ่มนะคะ ก็คือ เหตุฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็ ปุ่มภาพหน้าจอนะ นี่ให้เรากดตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็จะ ทำการบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็คลิกไปที่ภาพนี้ นะคะก็ จะมีโปรแกรม แต่ครั้งแรกเราจะไม่เลือกก็ได้นะ แต่พอดีว่าเลือกไว้นะคะ เป็นให้ตัด ให้มีการแก้ไขรูปไว้ตลอดทุกครั้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยโชว์ตรงนี้ ถ้าเราทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการบันทึกสำเนานะคะ แล้วเขาก็จะไปอยู่ที่ Photo นะคะ แล้วก็จะอยู่ที่ การบันทึกหน้าจอนะคะ screenshort นะคะ screenshort เนี่ยค่ะ ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นวิธีบันทึกภาพหน้าจอของโทรศัพท์ Sony Xperia Mark II นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ